โอเคครับผมมาแล้วครับ นี่ก็น่าจะเป็นอ่า stream รอบที่สามนะครับผม
Get to Policy has got a lot of butters trying to hate me. I hit 'em with the flow and now they say
เมื่อวานเซิร์ฟเล่นไม่ได้วันนี้ขอมาเล่นหน่อยแล้วกัน
but I vision, man, I'm pre it in H D. How you gonna sit there when I'm chatting with your lady? I'm giving it a lick. Gotta say, girl, it's tasty. There ain't no saying that I vexed him. All in my hair, so man, I fuck her with a fresh trim. Fast track to the pussy, so man, I'm next in. But if she has a queue, man, I will leave it for the brethren. See me and my buddies, you know we gonna bring the vibe, and she riding. Wanna get a taste of the ice and cremating up the paper, can I handle what I'm writing? You see me up above, the way I'm shining, man, it's blinding. Pretty face in the
ติดตัวมันมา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  วันเซิร์ฟเล่นไม่ได้ขอวันนี้ขอมาเล่นหน่อยแล้วกันแบบมาหาซ้อมหน่อยแล้วกันหาบูธหาทำอะไรก่อน มาอุ้ย
และตาคู่นั้น
โอ้ย stream lag stream lag
ไอ้นัท น่ารักเว้ยเพื่อนมึงน่ารัก
เย้อาวุธ donate นี่ว่าโคตรอยากได้อะอาวุธ donate แม่งโคตรแรงโคตรจะแรงโคตรจะแรง
ไปอยู่วัดอ่ะ
แต่ว่าผมไปฝึก boost ลมไปก่อนวะแป๊บนึงไป training กัน training หน่อยแล้วกัน โคตรแรงอ่ะแรงจัดจัดเลย แรงเกินแรงเกิน แต่งตัวบ้านๆผมเลยผมเลย มันไม่ติดวะเมื่อวานยังติดอยู่เลย ไม่เห็นติดเลยวะแม่ง เฮ้ยช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยไปซ้อมอ่ะเซิร์ฟนี้เขาบอกว่ามันไม่ค่อยติดเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟอื่นติดตลอดเลยเซิร์ฟเมื่อวานนี้ที่ผมเล่นอ่ะ คือติดแบบยับยับเลยอ่ะ
หนึ่งกันอยู่นะครับ
อืม
ได้มึงอ่ะ
ฟังภาษาคนไม่ออกใช่ป่ะมึงอ่ะ
เดี๋ยวรู้กัน
ถึงจะบ้านบ้านผมไปบ้านผมไปบ้าน
เอาหนีทำเฮียอะไรอ่ะ
จีสุด
หนีทำไมอ่ะหนีทำไมอ่ะ มาสู้ดิ
จีสุด แต่งตัวบ้านบ้านพอไปวัดพอไปว่า
ได้แค่หนีไอ้ควาย
ดูดูดูยีดูยี ไอ้เหี้ยหนีกัน หนีกัน เอ้ยแหลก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 เอ้าเอ้าเฟรมตกโอ้ย กดตัวอะไรกลางร่มวะอ๋อนี่ไง เมื่อวานไม่เห็นไง ตุ้ง เฮ้ยกดตัวอะไรวะ เฮ้ยเอาเอ้ย เออ กด ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยคนคนเมื่อกี้เขาน่าจะหัวเราะกูมั้งนะ ไอ้เหี้ยก็โดนกูตี ก็โดนกูตีอ่ะ ไอ้ตัวมันบ้านผมไปวัดผมไปว่า
เอาหนีทำเฮียอะไรอ่ะ กลัวไอ้สัส
ไปแล้วจ้า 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 ไปเลยเนอะ ไปตัวบ้านๆพอไปบ้านพอไปบ้าน แล้วก็กู
โง่โง่คุยอะไรอ่ะ
นี่
เอาเจอดิเจอดิ
นี่ ย่า
หนีทำเหี้ยอะไร
เอว แล้วก็กู
หนีอ่ะหนีอ่ะ
ราชาบู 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 เว้ย ยี่สิ ยี่สิวัวกันนะ อี อี อีสี่อีสี่ ดีแล้วกูดีแล้ว ไอ้เหี้ยโคตรมันเลยว่ะ อย่างมันนะอย่างมันอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย ตอนแรกกูคิดว่าไปตีเขาเฉยเพราะว่าโซนนี้มันตีมั่วได้ไงแต่ว่า ไม่ไม่คิดว่าจะไปซ้ำศพเขาอ่ะแล้วทีนี้พอไปซ้ำศพเขาแล้วเขาหัวร้อนอ่ะ ก็อันนี้ก็ถ้าเขามาดูคลิปนี้ก็ขอโทษเขาด้วยนะครับผม ขอโทษด้วยครับขอโทษจริงๆครับผม ไอ้เหี้ยเอ้ย เหี้ยโคตรมันอ่ะเมื่อกี้ นี่ไม่คิดว่าจะเก็บได้หลายรอบเหมือนกันแล้วเนี่ยพี่มันก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ยสงสัยไม่ได้ตึงมีดอะไม่ได้ตึงปากหลังว่าสงสัยน่าจะได้ตึงไม้หรือทรงอะ easy easy ไอ้เหี้ยโคตรจี้เลยว่ะ ไอ้เหี้ยอย่างจี้อ่ะ โคตรจี้เลย จากนี้หนี อ้ายโคตรมันอะเมื่อกี้ ทำอะไรดีวะ เออ แต่งตัวมันบ้านมัน ไปโดดร่มใหม่ดีกว่าเมื่อกี้คือโดดไม่ค่อยสนุกเลยอะ โอ้ยไปแล้วจ้า โอ้ยเอาโอ้ยกูกดตัวอะไรวะเมื่อกี้อ้า อ้า เออ เฮียแต่เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจครับนะเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบอ่าทำเขาอะ ไอ้ เอ้ยโคตรมันอะเมื่อกี้อะ ตีมกี่นาทีแล้วอะ นี่ก็ไม่ไม่ค่อยมีอะไรทำแล้วนะรู้สึก เอ้ยถ้ามันอันนี้มันออกดีกว่าออกแบบหน้าเกมดีกว่า แม่งเลยไม่คิดเลยว่าจะจี้ขนาดเนี้ย โคตรมันอ่ะโคตรมันอ่ะเมื่อกี้โคตรมันอ่ะนั้นนั้น เอาเซิร์ฟนี้กันเซิร์ฟที่เล่นเมื่อวานล่าสุด บ้านพอเบรกบ้านพอเบรกว่า โคตรมันนะเมื่อกี้อะ ไม่ได้ ไม่ได้ด่าเขาโง่เลยเมื่อกี้ <laughs> ด่าว่าอะไรไม่รู้ไอ้ไม่ได้ด่าเลยมันด่ามันร้องอะไรกับกู้อะไรอย่าง ไม่ได้ตั้งใจด้วยเขาน่าจะได้ยินว่าโง่เลยมั้งเมื่อกี้ <laughs> เอ้ยแต่เมื่อกี้มันจริงอ่ะ สองก็เหอะสองหนึ่งก็เหอะ มันจริงมันจริง ไปเดี๋ยวเรากลับมาลองเซิร์ฟนี้กันดีกว่าปะ อีกแป๊บหนึ่งผมว่าผมจะไปแล้วคุณดูเพราะว่าตั้งจะได้ stream แบบ จริงจังอีกทีน่าจะแบบตอนค่ำๆดึกๆอะเวลาเดิมอะครับ ก็ตอนนี้มันก็ยังไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ก็มาแบบเล่นๆเฉยๆอะ
Welcome to Zero Boxing.
อันอันนี้อันนี้ เมื่อวานยังบูตติดอยู่เลยวันนี้บูตไม่ติดแล้ว
พี่ชายครับ
ครับ
อันนี้ชื่อแก๊งอะไรเหรอพี่
ไม่อะอันนี้ผมเห็นสูตรมาผมเลยใส่มา
อะไรนะครับ
ผมผมเห็นสูตรสูตรมันอยู่ในชุดแต่งตัวผมก็เลยใส่มา
ใส่ใส่ได้เหรอ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ
สูตรแก๊งเขาห้ามใส่
อ๋อเหรอครับ
ครับ
โอเคก็เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนกัน ผมไม่รู้ไงผมไม่รู้ ฮัลโหลครับพี่ พี่ครับ
ครับอ้วนว่าไง
พี่ครับ
ไม่ครับ
อ่าแต่งตัวตรงไหนครับ
แต่งอย่างนั้นนะครับ
กดตัวทีทับ skin ครับ
แล้วพี่ใส่สูทมั่วไม่ได้นะพี่
กระเป๋าบังครับ
ไม่บักพี่
สูตรนี้กัน โอ้ยทับ เอส เค สกินกับตัว G เสื้อด้านใน นี่กัน
ว่าไงครับ
บ็อกซิ่ง ไม่เห็นมีคนเลย โอเคครับคุณดูก็วันนี้ผมก็จะมา stream แบบขำๆนะครับผมเพื่อ stream แบบ ตอนอ่าตอนเย็นผมจะว่างอีกทีนะครับผมก็จะไปแบบ stream อีกทีก็ตอนเย็นนี่ครับผมตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยว่างนะครับผมก็ ใครที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคครับผมไปแล้วบ๊ายบาย ไปครับผม